ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นะคะอ่ามื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว วันนี้มีลาวพัฒนาเนาะค่ะ สำหรับคลิปแรกที่แอดลงไปเป็นชุดเด่นตัวเดียว นะคะ เด่นตัวเดียวแน่สองตัวแน่แต่เป็นสูตรที่เดินยาวๆอยู่เนาะ อ่าหลายท่านที่ได้เบิ้งคลิปแรกนะคะ ก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะ งานที่แอดลงลงไป นะคะอ่ามันจะเป็นงาน เด่นตัวเดียวซะหลายกว่านะคะ มีทั้งสูตรที่สูตรเดินยาวๆนะหลุดแล้วแต่งวดหนึ่งเนาะค่ะ แต่งวดนี้ จะผ่านบ่นะคะ ไปเบิ่งคำเตือนนำกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องอ่าคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบพระคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเนาะค่ะเฮากลับไปเบิ่งใส่กันกับช่องอ่าอื่นเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะว่าเออแนวทางเฮาเป็นตาเดินต่อบ่ นะคะ ไปเบิ่งเด่นของเฮาเลยค่ะ มีทั้งสูตรใหม่และสูตรเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นล่าง เด่นล่างมันมีอยู่สามสูตรนะคะ แต่สูตรหนึ่งไปติดอยู่กับไอ้ งานรัฐบาลบ่ นะคะ หรือมันจะไปได้คลิปที่สามพี่น้อง เนาะค่ะ มันมีสูตรใหม่ออกมานำหลายสูตรคือกันนะคะ เด่นล่างตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียว เดี๋ยวเด้อค่ะ พอ เอฟ ซี ถามเขามาว่าแอดเด่นล่างตัวเดียวคือบ่ลงให้แน่ แอดก็มั่นใจว่าลงไปแล้วนะคะ เด่นล่างตัวเดียว เอาเดี๋ยวจะไปลงคลิปที่สามก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องมันจะเสียเวลาเนาะ ค่ะ เด่นบนล่างลาวพัฒนาลงไปมือแรก ก็ปรากฏว่าผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลงไปมือแรกก็ผ่านให้อยู่ อ่าได้ที่เลขสี่นะคะมือแรกนี่ได้เลขเจ็ดส่วนสูตรเก่าที่พี่น้องว่าอาสูตรมือนั้นไปใส่หรือว่าประมาณว่าอาสูตรนี้คือบ่เห็นคือมีสูตรใหม่ อ่าทุกสูตรที่หลุดเราจะเอาออกนะคะเราจะเอาเข่าเฉพาะ สูตรที่เดินแล้วก็มีสูตรใหม่มาตืมให้อ่าเป็นหยังคือเอาสูตรลงหลายหนึ่งเราเป็นครีเอเตอร์สองเราเป็นช่องนักคำนวณ อ่า <laughs> ถ้าสูตรหลุดแอดก็ต้องเอาเข้ามาแทน นะคะอ่าเรียนแจ้งพี่น้องตามนี้เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นหน้าเฟซหลัก หรือว่าทางช่อง YouTube ถ้าหลุดแล้วแอดจะเอาออกแล้วก็จะมีสูตรใหม่มาแทนอ่าช่องอื่นเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้คือกัน เพราะว่าเราเป็นนักคำนวณเรามีสูตรของเราอยู่แล้วถ้าสูตรหลุดก็อยากเอาออกบ่อยากให้พี่น้อง อ่าไปเบิ่งสูตรที่มันหลุดแล้วนะคะ อ่า เอฟ ซี ก็เคยบอกแอดอยู่ว่าแอดเอาลงเลยลังสูตรเด่นตัวเดียวนี่เดินสองมือก็เอาลงให้เบิ่งเลย เอาว่าเอาสิคิดเอาเองอย่าตัดสินใจเอาเองดอกขอบคุณค่ะ อันนี้ความที่ หนึ่งให้แอดทำงานง่ายสองเพิ่นเข้าใจวิธีคิดวิธีทำว่า เอาบ่แม่นว่าเฮาเอาอันใดลงไปอ่า นักคำนวณเอาอะไรลงไปแล้วคุณต้องตามสูตรนี้นะบ่แม่นเด้พี่น้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของพี่น้องเพราะว่าแอดจะมีคำเตือนให้ตลอดว่าให้ใช้วิจารณญาณเอาเด้อ ทุกสูตรที่เอาลงเป็นแค่แนวทางแอดจะย้ำตลอดเลยแล้วแนวทางก็มีเข้ามีหลุดพร้อม บ่แม่นจะเข้าอย่างเดียวเด้ค่ะพี่น้องหลุดก็เป็นค่ะพี่น้องค่ะมีเข้ามีหลุดให้พี่น้องเบิ่งกลางๆเด้อค่ะเอาไปเป็นแนวทางอ่าบ่เป็นตาเอาตัวสูตรนี้บ่มาแท้ถ้าพี่น้องเสียจังซั่นพี่น้องบ่ต้องเอาไปลงทุนเนาะมันแอดเฮ็ดสูตรก็ว่าหนักแล้วพี่น้องลงทุน อ่าหนักกว่าเฮาอีกเฮาเห็นใจแล้วก็เฮาพยายามถ้าถ้าสมมุติว่า แอดทำใบเดียวเรางานเข้าเดินเลยริ้วเลยนี่แอดเซาเป็นครีเอเตอร์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็อยากเรียนมาว่าอ้าเฮาอยากเอามาเป็นแนวทางจริงๆ สูตรมีเข้ามีหลุด เราก็แอดก็บ่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้ว่าสูตรใดจะเข้าสูตรใดจะหลุดจังซี่แหมค่ะพี่น้องเนาะค่ะเว้าหลายนาทีแล้วสี่นาที ไปดูสูตรที่หนึ่งได้เลขเจ็ด อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ แคปเอาแล้วเนาะค่ะสูตรเด่นตัวเดียวจะมีเยอะมากเลยพักนี้ สูตรนี้คือสูตรเก่า หลังจากหลุดแล้ว แอดบ่ลงต่อ แต่แอดเฮ็ดสูตรไว้อยู่นะคะเฮ็ดสูตรไว้ปรากฏว่าเขาเดินอยู่รอบรอบอ่า แปดรอบแปดหาแอดลงอยู่เนาะแต่ว่า แอดบ่ลงมือใดวะ มีว่าพร้อมพี่น้อง อ่ารู้แต่ว่าบ่ได้ลงต่อล่ะแม่นบ่ฮือพี่น้องมันหลายหลายแอดก็งงคือกัน งวดนี้ได้เลขศูนย์ค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องนะคะ สูตรนี้ เด่นบนล่างตัวเดียวเหมือนกัน ได้สี่ มาสี่หนึ่งสูตรนี้เป็นของน้องตาเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้เป็นเครดิตของน้องต้าเพราะว่าของน้องต้ามันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่ประกบกันแล้วงวดที่แล้วได้หนึ่งสี่แต่ปกติก็จะว่าไปน้ำกันดอกค่ะ นะคะปกติก็จะว่าไปน้ำกัน นี่ค่ะกับสูตรนี้ ของน้องต้าเครดิตน้องต้านะคะสูตรนี้ นี่ค่ะ แต่ที่ผ่านมาบ่ค่อยกอดกันออกดอกพี่น้องแต่ว่าสูตรสองสูตรยังบ่หลุด ยังบ่หลุดทั้งสองสูตรแต่ว่าบ่ค่อยมานำกันแต่ว่างวดที่แล้วมานำกันซะงั้นนะคะ สูตรน้องต้าที่เด่นตัวเดียวที่เอาออกมาจะมีสองสูตรนะคะ จะศูนย์แปดหรือศูนย์ศูนย์ศูนย์หรือสี่ศูนย์เจ็ดนะคะแต่ว่าสูตรนี้ก็หลุดไปแล้ว งวดก่อนเนี่ยชนกันอยู่ที่เลขสี่ ถามว่างวดก่อนคือเบาลงอ่างวดก่อนสูตรมื้อนี้ก็บ่ทันได้ออกมานะคะสูตรนี้ก็ไปถือเทียบกับอีกสูตรหนึ่งซะ เอาแล้วก็สูตรที่เทียบหลุดซะแล้วก็ได้เอาออกจังซี่นะคะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดกับพยายามที่อยากให้สูตรมันเดินอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่วาสนาของทางช่องเฮาเนาะค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาแนวทางของอ่าช่องอื่นเพิ่นมาลง ช่องช่องของเฮาก็คือเอาแต่แนวทางของเฮาอย่างเดียวเลยนะคะ เด่นล่างตัวเดียวอ๋อนี่ไงนะคะ เด่นล่างตัวเดียว งวดที่แล้วหลุดที่เด่นล่างตัวนี้นะคะ แล้วกับมันสิมีอีกสูตรหนึ่งนะเด่นล่างตัวเดียวนี่เนาะ ชนกันบ่งวดนี่บ่น่าสิชนสูตรหนึ่งได้ห้า สูตรหนึ่งได้นี่ล่ะค่ะ อันนี้เป็นเด่นล่างเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเด่นล่างเหมือนกันเด่นล่าง งวดที่แล้วสูตรนี้หลุดงวดก่อนมันเข่าอยู่ที่แปดหางวดก่อนชนศูนย์มาศูนย์หางวดก่อนศูนย์เจ็ดกับมาศูนย์เจ็ดงวดก่อนเก้าเจ็ดกับมาเก้าเจ็ดนะคะงวดงวดที่ออกหนึ่งหานั่นหลุดนะคะพี่น้องสูตรทั้งนี้หลุดแต่หามาอยู่ มือนี้ก็คือชุดล่างเด้อค่ะนี่ชุดล่าง มาบ่พี่น้องว่า เบิ่งใส่กันกับช่องอื่นเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเด่นล่าง แอดจะเอาออกเป็นชุดๆคูๆออกไปนะคะ เรากลับจะเอาสูตรเก่าออกมาให้เบิ่งพี่น้องแคปเอาไปถ้าเบิ่งที่ละสูตร อันนี้งวดที่แล้วก็มาที่เลขห้าหลังจากที่หลุดไปงวดแปดห้าเนาะ ค่ะงวดนี้ได้เลขเจ็ด สูตรแทนใบเต็มสูตรนี้ใช้งานได้อยู่ค่ะยังลงต่ออยู่งวดที่แล้วเข่าซี่งวดก้อนนั้นลดนะคะ สองแปดเก้า กระเทียมมันเดินต่อแอดเอางานหลายๆมาลงในคลิปเดียวเพราะว่า อ่ามันจังบ่เสียเวลาพี่น้องนะคะถ้าพี่น้องก็เบิ่งให้ไวแคปให้ไวก็นำกันแล้วกัน เด่นบนล่างสูตรนี้หลุดไปงวดแปดห้าหนึ่งหนึ่งแต่งวดที่ได้เลขหนึ่งงวดที่แล้วมา งวดนี้ได้เลขห้านะคะ ประกบกันก็คือสี่หนึ่ง นะคะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ห้า สูตรนี้ต่างคนต่างหลุดไปแล้วนะคะหลุดงวดเดียวกันคือกัน ชนกันที่เลขห้างวดนี้ งวดนั้นหลุดน้ำกันงวดนั้นชนแปดมาหกแปดชนศูนย์มาศูนย์เจ็ดชนห้ามาเก้าห้า มือนี้ชนห้า ห้าพี่น้องจะมีให้เห็นในมือนี้แต่สิมากับอีหยังแค่นั้นนะคะ ห้า สิมากับอันใดแค่นั้นนะคะ สูตรมันหลายถ้าแอดสิไปลงอัน คลิปละสองสูตรจังสิ มันกะกะไล่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันกะกะไล่อยู่มันกะหลายอีหลีนั่นล่ะค่ะ แอดก็พยายามที่จะเอาลงให้เบิ่งเบิดทุกสูตรนั่นล่ะค่ะพี่น้อง สูตรมันเดินเนาะเพื่อมันหลุดนำนะคะ เด่นบนล่าง สูตรนี้ งวดที่หนึ่งหาสี่หนึ่งนั่นหลุดจ่อยนะคะ บ่ติดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ได้สองกับหกนะคะ สิไปต่อบ่ หรือสิพ่อซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้อง ไปที่สูตรใหม่นะคะ เอามันเต็มแล้วตัวเอาเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เอาซ้ำนี่ก่อนอ่ะไปเบิ่งคลิปที่สองกันแล้วกัน มันบ่ทันเนาะค่ะ สิบนาทีแล้วค่ะพี่น้อง แคปเอาข้อมูลท่านนี้ได้เนาะค่ะว่าไง เอาไปเบิ่งคลิปต่อไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ